โดยชาวไทยในเกาะกงนะครับจะพูดด้วยสำเนียงแบบเดียวกับทางจังหวัดตราดแต่เดิมมีการใช้กฎหมายกดขี่ชาวไทยในเกาะกงเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกได้มีการออกกฎห้ามชาวเกาะกงพูดไทยหากพูดไทยก็จะมีการปรับเงินห้ามมีหนังสือไทยอยู่ในบ้านหากพบจะถูกทำลายให้สิ้นซากต่อมาในปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดก็ได้มีการปรับเงินจากการผิดกฎพูดภาษาไทยเพิ่มขึ้นไปอีกในช่วงนั้นสมเด็จพระนโรดมสีหนุได้ทรงออกกฎเกณฑ์เพื่อกีดกันและบังคับทำลายความเป็นไทยของคนไทยบนเกาะกงมีการฆ่าสังหารหมู่ชาวไทยในเกาะกงเสียชีวิตเป็นหลักหมื่นเลยนะครับหนึ่งในผู้ที่ได้รับผลกระทบในครั้งนั้นมีชื่อว่านายเตียสังวานหากผมพูดชื่อนี้หลายท่านอาจจะไม่คุ้นสักเท่าไหร่เตียสังวานเดิมเป็นครอบครัวชาวไทยในเกาะกงพูดอ่านเขียนและเรียนภาษาไทยในช่วงที่สมเด็จนโรดมสีหนุได้มีนโยบายที่จะกำจัดความเป็นไทยใน